วันนี้เราจะมาสุ่มผลกันนะครับ เฮ้ยผล dark ใครวะเฮ้ย เคผล dark นะครับ เก็บไม่ได้ เสียดายเลย ถ้างั้นผมจะวางไว้บนโต๊ะนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มผลกันนะ จะไม่ใช้สูตรนะครับ ขอสุ่มได้ผลที่คนดูชอบนะ เช็ดแค่ เฟกว่า ผมมีอยู่แล้ว ทำไมดวงผมตกขนาดนี้ คุณเห็นใช่ไหม ง่ายไม่ได้หรอวะ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ดีกว่า ใครอยากได้เหรอ ถ้าไม่มีใครอยากได้ ผมขออนุญาต หน้าผมไม่มีตัวหรอก ผมจะเอาไปซ่อนในห้องลับนะครับ ผมจะไปซ่อนในห้องลับที่ที่หนึ่งนะ นี่นะ ผมจะเอามาซ่อนในห้องลับตรงนี้นะครับ เฮ้ย เพื่อนผมมา เพื่อนผมมาครับ เพื่อนผมมา ถ้างั้นผมจะไปหาเพื่อนนะ ผมจะไม่เอาไว้ในห้องลับแล้ว เฮ้ย ต้อง เฮ้ย รู้สึกว่ามันไม่ได้ ขอโทษนะฮะ อาจจะช้านิดหน่อย แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมอยู่ไหน เปิดให้ที่สังเกตดูก็ไม่เจอ เฮ้ยนั่นไง คาดมานี่ชื่อเพื่อนผมนะครับ คาดมานี่ ผมจะให้ผลเขานะ เพื่อนผม เฮ้ย อย่าฉันจะให้ผลนายชานนท์ เฮ้ยแดนฉัน แดนหนีฉันทำไม เฮ้ยชานนท์เพื่อนรัก อีนนท์ มึงก็น่า โอเคนะครับ ผมมาแล้ว โอ้ตาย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  ไม่ ผมตายนะครับ เกลียดชานนท์ที่สุดเลย โอ้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ